ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการจิตวิทยาพาเพลิน โดยหยุงหญิง สุชยา
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่พอดแคสต์จิตวิทยาพาเพลินกับหยุงหญิงสุชยานะคะ ชื่ออาจจะยาวไปนิดนึงนะคะ พอดีว่ายังคิดชื่อเก๋ๆไม่ได้เนาะ <laughs> วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำคอนเทนต์ใหม่ของช่องเรานะคะ ที่ผ่านมาช่องเราก็คือช่อง Suchaya Manit เนาะ ก็จะลงเพลงแล้วก็ลงสื่อการสอน ลง everything jingle bell ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ในช่องนี้ลงทุกอย่างเลยจริงๆนะ มีอะไรก็เอามาลงหมด แต่ว่า ต่อจากนี้เนี่ยเราจะมีคอนเทนต์หลักของเรานะคะ ก็คือคลิปจิตวิทยา จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทฤษฎีจิตวิทยาต่างๆ ที่เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยิน เคยเรียน หรือว่าเคยรู้จักกันมานะคะ เคยได้ยินคนพูดกันมาบ้างนะ เราจะเอามาปรับให้เข้ากับชีวิตจริง แล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือจิตวิทยาเหงาๆของเรานั่นเอง เราจะนำเรื่องราวในชีวิตที่เราเจอมานะคะ เอามาเล่าในมุมมองของจิตวิทยา เพื่อจะเป็นการให้กำลังใจผู้ฟังนะคะ ที่กำลังรับฟังคลิปของเราอยู่นะคะ และนี่ก็คือ EP แรกนะคะ ที่เราได้มาทำคลิป เปิดมาก็เอาเลยมา <laughs> เอาเลยเนาะ ทำไมเราถึงอยากมาทำคลิป จริงๆแล้วเนี่ย เราเป็นคนขี้เหงานะ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเราถึงขี้เหงา เรามีความรู้สึกว่าคนเราเนี่ยกว่าจะผ่านความเหงามาได้ในแต่ละวันเนี่ยมันยากมากๆเลย เราเป็นคนหนึ่งที่อยากจะคุยกับใครสักคนที่เขามีความรู้ทางด้านจิตวิทยานี่แหละ อยากให้เขาให้กำลังใจเรา อยากให้เขา พูดอะไรก็ได้ให้เรารู้สึกดีขึ้นเนาะ จำได้เลยว่าในตอนนั้นที่เราต้องการเนี่ย เรารู้สึกว่า มันเป็นของขวัญที่ล้ำค่ามากๆเลย แล้ววันนี้ เราผ่านจุดนั้นมาแล้ว ถามว่าเรายังเหงาอยู่ไหม มีนะ <laughs> ก็มีบ้างเพราะว่านิสัยเราเป็นคนขี้เหงาเนาะ แต่ว่าเรามีวิธีจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้ดีมากขึ้น พอเราได้รับโอกาสนั้นมาเนี่ย เราก็อยากที่จะให้โอกาสนั้นกับคนอื่นๆบ้าง คนที่เขาเหงาเหมือนกัน คนที่เขารู้สึกเดียวดาย อยากให้รู้ว่า เฮ้ยแบบ คุณยังมีเราอยู่ตรงนี้นะ ยังมีเราอีกคน เราเคยผ่านความเหงาแบบนั้นมาแล้ว แล้วเราก็อยากที่จะส่งต่อพลังบวก ให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลัง รู้สึก ท้อแท้หมดกำลังใจ นะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เราเข้าสู่วงการความเหงาตั้งแต่อายุ 12 นะ เท่าที่จำความได้ ก็เริ่มจากเราเนี่ยมีเพื่อนสนิทอยู่คนนึง เรา ก็รักเพื่อนคนนี้มาก แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง เราเห็นเพื่อนเล่นกับกลุ่มเพื่อนอยู่ประมาณ 4-5 คน เพื่อนคนนี้เนี่ย เป็นเพื่อนสนิทเรานะ แล้วเขาก็แบบมีเพื่อนเยอะมาก วันนั้นเนี่ยเขามีความสุข หัวเราะยิ้มแย้มแจ่มใส กับกลุ่มเพื่อนของเขา เราก็นั่งดูเพื่อนเล่นไป แล้วก็นั่งเหงากับตัวเอง คิดว่าโอเค แค่เห็นเพื่อนมีความสุข เราก็ดีใจแล้ว ตั้งแต่นั้นมา เรา ก็เกิดความรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนเกินของกลุ่ม ไม่ได้เป็นที่ยอมรับของเพื่อนๆ ทุกครั้งที่เพื่อนเขาเล่นกันเนาะ เราก็มักจะมาแอบเหงาอยู่คนเดียว นั่งอยู่ในมุมเล็กๆของตัวเอง เลยดูเหมือนนางเอกเนาะ <laughs> เสียสละอะไรอย่างงี้หรอ ฮัลโหล ไม่ใช่ คือมันก็ส่งผลมาจนถึงตอนโตเลยนะ จนถึงทุกวันนี้ เราก็ยังเผลอแวบไปคิดนะว่าตัวเรา ไม่ได้เป็นที่ยอมรับของใคร คิดว่าเราไม่มีใคร คือจริงๆเราก็ไม่รู้นะว่าเรามีเพื่อนเยอะไหม แต่ว่าถ้าดูจากภายนอกเนี่ย คือทุกคนก็จะเห็นว่าเราเป็นแนวแบบแนวนี้ใช่ปะ น่าจะแบบเฮฮาปาจิงโกะ ไม่ค่ะ ไม่เลย เราขี้เหงามาก แล้วก็เป็นพวก low self esteem อ่ะ คือพวกที่มีความมั่นใจในตัวเองต่ำ คนที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ย ก็คือจะใจดีกับทุกคน จะเห็นคุณค่าทุกคน จะชื่นชมทุกคน จะทำดีกับทุกคน ใจดีกับทุกคน ยกเว้นตัวเอง จน บางทีเรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะมากนะ เพื่อให้เราไม่เหงาอ่ะ และสุดท้าย เราก็มารู้สึกว่า มันไม่ใช่ตัวตนของเรา ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย สิ่งที่เราได้มาค้นพบก็คือ อ่ะ เราอยากเป็นคนอื่นใช่ปะ เราเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ย ต้องมีหลายๆคนที่อยากเป็นคนนู้นคนนี้เขามีออร่าจัง เขามีแฟนที่ดี เขามีเพื่อนที่ดี อะไรบลาบลา ใช่ แต่ในโลกนี้เนี่ย มันมีเราแค่คนเดียวจริงๆ ขนาดฝาแฝดอะยังนิสัยไม่เหมือนกันเลย นิสัยแบบเนี้ย เสียงพูดแบบเนี้ย ตัวตนแบบเนี้ย ไม่มีใครเหมือนเรา และเราก็ไม่เหมือนใครในโลกนี้ด้วย ทุกคนมีความสวยงามในแบบของตัวเอง ทุกคนมีความโดดเด่นในแบบของตัวเอง และสิ่งที่เราเชื่อว่าเรามีไม่แพ้ใครเลยก็คือความรัก ความรักที่บริสุทธิ์ ที่เรามีให้กับทุกคน เมื่อเรามีความรักให้กับโลก เชื่อได้เลยว่า รักอยู่รอบกายค่ะเพื่อนๆ จำไว้นะว่า เรามีแค่หนึ่งเดียวในโลกเท่านั้น ไม่เชื่อลองหาใครก็ได้มาก๊อปปี้เป็นตัวเรานะ ลักษณะนิสัย บุคลิก รูปร่างท่าทางให้เหมือนตัวเราทุกอย่างเลย ไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอน ถึงแม้ว่าจะมีการโคลนนิ่งมนุษย์สำเร็จ ซึ่งมันก็ขัดต่อจริยธรรมเนาะ แล้วเขาก็ไม่ยอมรับ เพราะว่าจิตใจเนี่ยยังไงก็ไม่เหมือนกัน ถ้าฟังเราพูดตอนนี้ยังเห็นภาพไม่ชัดนะ ทุกคนลองจดข้อดีของตัวเอง ลิสต์มา ไม่ต่ำกว่า 5 ข้อ แล้วก็ลองนั่งอ่านดู ทีนี้เราจะรักตัวเองขึ้นเยอะเลย นอกจากข้อดีแล้วเนี่ย อยากให้จดสิ่งที่เราคิดว่าเราไม่เหมือนใครด้วย เราอาจจะยังมองไม่เห็นนะว่าเรามีอะไรที่แตกต่างจากคนอื่น แต่ตัวเราทั้งหมดเนี่ยมันมีแค่หนึ่งเดียวจริงๆ เมื่อเรารู้แบบนี้แล้ว เราจะไม่อยากเป็นใครเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะอยากเป็นตัวเอง เราจะรักตัวเอง เราจะไม่เหงา แล้วถ้าใครที่เป็นสายธรรมชาตินะคะ เราแนะนำให้ไปเที่ยวตามสถานที่ที่เป็นธรรมชาติ มีเสียงน้ำไหล ไปเที่ยวตามภูเขาน้ำตกทะเล พลังแห่งธรรมชาติเนี่ย มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มาก พวกนก พวกต้นไม้ สัตว์ทั้งหลาย เขาไม่รู้จักเรา แต่เขาพร้อมที่จะมอบความรักให้เรา เราจะเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับธรรมชาติให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก มีอยู่วันหนึ่งเป็นวันที่เราไม่โอเคเลย มีนกตัวหนึ่งมายืนอยู่ข้างหลังเรา แล้วเขาไม่ไปไหนเลยนะ จนกระทั่ง มีคนมาอุ้มเขาไป แล้วคือ คนที่มาอุ้มนกไปเนี่ย เขาก็บอกว่านกตัวนี้เนี่ยมองเราตาแป๋วเลย คือยืนมองเราอะ แล้วเขาไม่ไปไหน ทั้งที่เขาก็ไม่ได้มีบาดแผล ปีกก็บินได้ปกติ เราเลยคิดว่าแบบนี่คือความมหัศจรรย์ของธรรมชาติอะ เราคิดว่าเขาก็คงจะรับรู้ว่าเราเหงานะ ไม่สบายใจนะ อะไรอย่างเงี้ย นี่คือความอ่อนโยนของธรรมชาติ คำปลอบโยนจากสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่ผู้สื่อสารกับเราไม่ได้ แต่ว่าเขาแสดงให้เราสัมผัสได้ว่าเขาพร้อมที่จะเป็นเพื่อนเรา นี่แหละ ธรรมชาติที่เราไม่รู้จักนะคะ เพราะเรารักในธรรมชาติ ธรรมชาติจึงรักเรา แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆฝึกขอบคุณตัวเองนะ ขอบคุณในสิ่งดีๆที่ตัวเองทำ ขอบคุณในเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นกับเราในทุกๆวัน ก่อนนอน หรือตอนเช้านะคะ ก็บอกว่าวันนี้เราจะต้องเจอกับอะไรที่ดีๆ ขอบคุณที่เรายังมีลมหายใจตื่นขึ้นมา ได้ใช้ชีวิต ขอบคุณที่เราได้ช่วยเหลือคนอื่น ได้ทำความดี ได้มีกำลังในการสร้างความดีต่อไป สิ่งเหล่านี้เนี่ย ที่เราทำไปอ่ะ เราอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ แต่เชื่อไหมว่าคนที่ได้รับความช่วยเหลือจากเราอ่ะ เขาจำนะ เขานึกขอบคุณเราอยู่ในใจ คืนไหนที่เพื่อนๆนอนไม่หลับ ให้นึกถึงความดีที่เพื่อนๆเคยทำ สิ่งที่เราเคยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ พืช สิ่งมีชีวิต รวมทั้งพลังงานที่เราอาจจะมองไม่เห็น ทุกอย่าง กำลังรอกล่าวขอบคุณ และพร้อมใจกันส่งเพื่อนๆเข้านอน ในคืนที่ยากจะข่มตาได้ นะก็อยากจะฝากเอาไว้นะคะสำหรับ3ข้อพิชิตความเหงาเนาะ 1. เรามีเพียงหนึ่งเดียวในโลก 2. เพราะเรารักในธรรมชาติ ธรรมชาติจึงรักเรา และ 3. รู้จักขอบคุณตัวเองค่ะ มาก้าวผ่านความเหงา พร้อมๆไปกับเรานะคะ สู้ๆนะ คนเหงาทุกคน เราต้องผ่านไปได้แน่นอน โอบกอดตัวเองแน่นๆนะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้เราก็คงต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย